ชม
อย่ามากีฬา
นี่
นี่
มียามากี้ล่ะ
มากีฬา
ดาราหน้าใหม่สาวสวยผ่านไปแล้วคนนี้ที่ฉันอยากแนะนำอีกคน
ค่ะ
ยังไง
นึง ขอให้เขาเป็นน้องใหม่ในวงการด้วยอีกคนนึงแล้วกันนะ
เออ
เออ
พี่แหลมสมพล
เออ
ฟังแบบนี้ฮะใครอะแหลม 25 hour ไง
อ๋อ
อดีตนักร้องนำนะฮะนี่นะฮะมารับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง 4 Kings 2งานนี้บอกเลยว่าพี่แกติดใจจอเงินซะแล้วละมั้ง
เออ
ค่ะ
คือ 4 Kings 2เนี่ยลาจอไปแล้วแหละแต่บอกเลยว่าตัวละครชื่อพี่บ่างกนกเนี่ยนะพี่แหลมสมพลเนี่ยเขาสวมวิญญาณเป็นเด็กช่างเลือดร้อนคุณผู้ชม
เออ เออ
ยังถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องถึงจะเป็นน้องใหม่ในวงการภาพยนตร์ค่ะแต่พี่แหลมเนี่ยแกทุ่มสุดตัวนะในการถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครคนดูเนี่ยดูแล้วบอกโอ้ยอินมากถึงขนาดที่ไปไหนมาไหนไม่เรียกพี่แหลมแล้วนะ
อืม อา
แฟนคลับรุ่นคอซองตะโกนเรียกพี่บางพี่บาง
เออ
อ๋อชื่อในหนังไงเออ
ติดชื่อแทนเรียกชื่อแทนพี่
เขาเรียกหาเรื่องหรือเปล่า
อ๋อไม่หรอกเขาทักทาย
แหลมไปแล้วไม่เรียกหาเรื่องเขาชอบ
เออ
แล้วก็ขอให้พูดวลีฮิตในหนังให้ฟังหน่อย
อ่า
เออ
งานนี้เจ้าตัวปลื้มใจจัดเลยค่ะพูดชัดเลยว่าติดใจการแสดงเข้าแล้วล่ะไอ้น้องเอ้ย
อืม
แฟนๆตอบรับดีมาก ทั้งรายได้แล้วก็คำชมอะไรเงี้ยครับก็ดีใจ
ทุกวันนี้ออกไปข้างนอกคนยังเรียกบ่างๆอยู่ไหมคะ
ก็มีครับบอกว่าพี่บ่าง
อ่า
ช่วยพูดคำว่า tic tac toe ให้หน่อยอะไรเงี้ยพูดคำว่า tic tac toe ให้หน่อยอะไรเงี้ย ชอบการแสดงนะเพราะรู้สึกว่ามันก็ได้เดินทางในพื้นที่ใหม่ๆ
ค่ะ เส้นหนึ่ง
ใช่ได้เจอบทบาทใหม่ๆได้เจอ เพื่อนใหม่ๆ
เออ
ได้เดินทางในที่ใหม่ๆ
ไม่
ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ
เสียงเสียงเชอรี่
แล้วก็
ร้อง
เหมือนนะ
พูดฮิตประโยคฮิต
แรปปะเนี่ย
tic tac toe
อ๋อ
นะนอกจากนี้ค่ะพี่แหลมก็เล่าให้พี่แจ๊กกะรีนฟังด้วยว่าซีนอารมณ์ยากๆนะที่เขาถ่ายแบบ
ค่ะ
long take เรื่องนี้นะไม่มี cut นะคุณผู้ชมหลายคนอินจัดเลยในความสัมพันธ์แบบพี่น้องของบ่างและพี่สาวพี่สาวในเรื่องก็คือพี่สายเจริญปุระค่ะ
ค่ะ
ยอด
งานนี้พี่แหลมบอกเลยขอยกความดีความชอบทั้งหมดให้กับพี่สายเจริญปุระให้เป็นสุดยอดนักแสดงในดวงใจอีกคนเลยค่ะ
พี่สาย เป็นดาราที่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ
เป็นนักเจ้าบทบาทอยู่แล้ว
ถูกต้องแล้ว ผมได้มีโอกาสเล่นนั้นทำให้ผมสามารถเดินทางไปกับบทบาทนั้นได้ นอกจากการพกอาวุธคือการเรียนการแสดงมาแล้วแต่ว่าพอมาเจอหน้างานจริงเนี่ยพี่สาย ส่งเราขึ้นไป ให้เรา สร้างอารมณ์ได้
โอ้
พี่บางพูด
อ๋อ
tic tac toe ให้ฟังหน่อยพี่
อ๋อแบบนั้นเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยว